นี่ค่ะ ต้มยำปีกไก่สูตรครูภรณ์เองนะคะ ไก่ของเราเปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนหม้อนะคะ เพราะว่าหม้อนี่มันหม้อเล็กมาก เราก็จะไม่ตักเสิร์ฟนะคะ ต่างคนต่างตักนะคะ ก็เอาชามเล็กๆมาแล้วก็ตักของใครของเราเลยนะคะ ซดเลยนะคะ มาแล้วค่ะ เมนูเช้านี้นะคะ เราจะทำแบบเมนูแซ่บๆนะคะ ก็คือต้มยำปีกไก่นะคะ ก็จะมีพระเอกก็ปีกไก่เลยนะคะ ปีกกลางเนาะ ปีกกลางนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็เครื่องต้มยำนั่นแหละนะคะ ก็ไปเข้าสวนมาแล้วนะคะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย กะเพราแดง หอมแดง พริกนะคะ พริกมะนาวนะคะ แซ่บๆทั้งนั้นเลยนะคะ มะเขือเทศจิ๋วของเรานะคะ แล้วก็มะขาม มะขามนี่แช่น้ำเรียบร้อยเพราะว่ามันแข็งมากนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ โอเค เครื่องปรุงตรงนี้ก็เตรียมไว้แล้วนะคะ น้ำปลาเกลือแล้วก็รสดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เครื่องปรุงเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมจะต้มยำแล้วทุกคน เราก็เตรียมหม้อตั้งไฟนะคะ เพื่อที่จะเคี่ยวปีกไก่ให้นุ่มให้เปื่อยก่อนนะคะ แล้วเราค่อยต้มยำนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ โอ้ เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ไป 1 ช้อนชา ช้อนชาครึ่งแล้วกัน แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ไก่ที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย เคี่ยวไปให้ไก่นุ่มก่อน นี่นะคะ เราก็ลดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ ไก่ของเราเปื่อยแล้วนะคะ โอเค เราก็จะเปลี่ยนหม้อนะคะ เพราะว่าหม้อนี่มันหม้อเล็กมาก เปลี่ยนหม้อเลย เราเปลี่ยนเป็นกระทะแล้วนะคะ เพราะว่าหม้อมันมองไม่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มยำแล้ว ไก่เปื่อยแล้วนะคะ คือข้อสำคัญเราต้องตุ๋นไก่ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไก่มันจะไม่นุ่มเนาะ พอดีที่บ้านก็สวนะคะ <laughs> เขาจะเคี้ยวอะไรไม่ค่อยได้ เราก็จะใส่ตะไคร้ไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ข่านะคะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดใส่ลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยโรยอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ เราก็ตุ๋นไปก่อนนะคะ แป๊บนึง เมื่อกี้แอบชิมนะคะ ก็ใส่เกลือไปอีกครึ่งช้อนนะคะ เพราะมันยังชืดอยู่เลยนะคะ ตอนเราเคี่ยวเราใส่ไปช้อนครึ่ง ก็น้ำปลาอีกช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ ปรุงรสนะคะ รสดีนะคะ รสดีต้องใส่นะคะ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยนะคะ พวกยำยำ พวกต้มยำอะไรพวกนี้ต้องใส่เนาะ นี่นะคะ รสดี เป็นผงนะคะ ใส่2ช้อนนะ เพราะปกติมันต้องใส่คนอร์นะคะ แต่เราไม่มีคนอร์เนาะ เราใช้ผงรสดีนะคะ ใส่ไป2ช้อน น้ำมะขามเปียกนี่พรใส่ไปนี่นะคะ ใส่ไปครึ่งถ้วยเลยนะคะ เพราะว่าชอบเปรี้ยวๆเนาะ เปรี้ยวน้ำมะขามมันจะอร่อยนะ แล้วค่อยบีบมะนาวนิดนึง เพื่อที่จะได้ความหอมนะคะ แล้วก็จะใส่นี่นะคะ มะเขือเทศจิ๋วของเรา ใส่ไปเลยเดี๋ยวไม่สุกเนาะ นี่นะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ หอมค่ะ หอมแดงบุบ ฟึบ พรไม่ชอบให้มันเละนะคะ ชอบเคี้ยวหัวหอมนะคะ ใส่ทีหลัง อันนี้เราคนได้เพราะว่าเราเคี่ยวไก่จนเปื่อยแล้ว พรก็จะใส่นี่นะคะ ลูกโดด ไม่ลืมเลยนะคะ ลูกโดดเนี่ย เดี๋ยวพริกทอดค่อยใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ ชิมนะคะ ชิมก่อนเด้อ เปรี้ยวนำเลยอ่ะ ต้องเติมน้ำปลาลงไปนิดนึง น้ำปลาอีก1ช้อน ช้อนครึ่งแล้วกัน อ่ะ ช้อนครึ่ง เดี๋ยวชิมอีกรอบหนึ่งดีกว่า เพราะเมื่อกี้เติมน้ำปลาไปแล้วเนาะ โอเค โอเคแล้วค่ะ เมื่อกี้มันเปรี้ยวโดดไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราก็จะโรยทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เสิร์ฟเลยนะคะ ทุกคน ค่อยมาบีบมะนาวทีหลังนะคะ ใส่ใบมะกรูดอีกรอบหนึ่ง ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดอีกนะคะ ใบมะกรูดที่เหลือเนาะ แล้วก็ใส่ผักชี ใบเลื่อยลงไป ก่อนปิดไฟก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะสุกเกินไป นี่นะคะ แล้วก็นี่เลยกะเพรานะคะ กะเพรามันจะได้ความหอมนะคะ มันจะหอมแบบสุดๆเลยนะคะ ทีนี้ก็ผักชีนะคะ แล้วตามด้วยพริกทอด โอเค โอ้ย น่ากินมากเลยอะ หน้าตาดีนะคะ นี่นะคะ พรจะใส่น้ำเยอะหน่อยเพราะว่าพี่สาวบอกว่าอยากซดน้ำเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ ต้มยำปีกไก่สูตรครูพรเองนะคะ อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก เสิร์ฟ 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 เสิร์ฟแล้วนะคะ